พาคุณผู้ชมมาติดตามกันต่อเรื่องของปากท้องกันบ้างคือตอนนี้สินค้าขยับขึ้นราคากันเยอะเพราะว่าเรื่องของต้นทุนนะคะที่เพิ่มสูงขึ้น
อืม
ทางฝั่งของภาคเอกชนผู้ประกอบการก็เรียกร้องไปที่กระทรวงพาณิชย์บอกว่าไฟเขียวได้ไหมปรับขึ้นราคาให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้แบกรับต้นทุนไม่ไหวโดยเฉพาะอาหารกระป๋องค่ะคุณผู้ชม จากปัญหาราคาเหล็กที่ปรับเพิ่มขึ้นนายวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยและนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปก็ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าผู้ประกอบการต้องแบกรับต้นทุนราคากระป๋องที่ปรับขึ้นไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกินครึ่งเลยหลังจากจีนใช้มาตรการลดการผลิตเหล็กของประเทศรวมถึงรัสเซียระงับการส่งออกเหล็กค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ส่งผลให้ราคาแผ่นเหล็กที่ใช้ในการผลิตอาหารกระป๋องปัจจุบันเนี่ยปรับราคาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นกระทรวงพาณิชย์ต้องพิจารณาให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะปรับราคาสินค้าขึ้นได้บ้างเพื่อลดผลกระทบจากต้นทุนที่สูงขึ้นเพราะว่าหากผู้ประกอบการไม่สามารถแบกรับภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้ก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่จะเห็นผู้ผลิตบางรายเนี่ยอาจจะเลิกผลิตสินค้าได้นะ
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้อาหารในขณะนั้นขาดแคลนได้แล้วก็ผลผลิตการเกษตรนะคะอาจจะขาดแคลนผู้ที่รับซื้อด้วย
อืม
ก่อนหน้านี้ผู้ผลิตอาหารกระป๋องแล้วก็แปรรูปเนี่ยก็ได้มีการขอปรับราคาเฉลี่ยตั้งแต่ เจ็ดถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งกลุ่มผักแล้วก็ผลไม้กระป๋องส่วนปลากระป๋องค่ะเป็นสินค้าควบคุมแต่ละบริษัทเนี่ยต้องยื่นขออนุญาตกับกรมการค้าภายในก่อนหากมีการปรับราคาจำหน่ายนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะยังไม่ได้อนุญาตให้ปรับขึ้นราคาโดยเฉพาะสินค้าที่จะจำเป็นต่อการครองชีพ สิบแปด หมวด สิบแปด หมวดนี้อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารสดไข่ไก่เนื้อสัตว์รวมถึงอาหารกระป๋องแต่ว่าสัปดาห์นี้จะเชิญผู้ผลิตเข้ามาหารือกันนะคะเพื่อกำชับเรื่องของราคาจำหน่ายรวมถึงแจงต้นทุนพร้อมประชุมร่วมกับห้างค้าส่งค้าปลีกให้ติดตามราคาแล้วก็ให้เตรียมสต็อกสินค้าให้เพียงพอต่อการจำหน่ายในช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ครับก็เป็นปัญหาในภาพรวมนะฮะตอนนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็ประสบกับปัญหาผู้ผลิตเองก็บอกต้นทุนสูง
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
คือถ้าราคาเดิมเนี่ยไม่ไหวอันนี้เราก็เข้าใจนะในมุมหนึ่งของผู้ผลิตต้นทุนมันสูงผลิตต่ออาจจะไม่ได้ถ้าหากไม่มีการขยับราคาแต่ในอีกแง่หนึ่งขยับราคาขึ้น
ค่ะ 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 อืม
ปากท้องของคนเราเราเรานี่แหละ
อืม ค่ะ
ประชาชนตาดำๆนี่แหละ
อืม
จะแบกรับภาระกันอย่างไรค่าครองชีพสูงในช่วงนี้อันนี้ก็ต้องพึ่งทางภาครัฐแหละฮะหามาตรการในการออกมาช่วยเหลือเยียวยากันหน่อย
ค่ะ